สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 7 มีนาคม 2565 ดร.แต๋วจะเล่าความฝันของอาจารย์นิวตันให้ฟังนะคะ ท่านอาจารย์นิวตันฝันว่า ไปประชุมที่ใดที่หนึ่งก็ไม่ทราบนะคะ พอหลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วก็ถามเพื่อนๆว่า ไม่รู้ว่าจะกลับจังหวัดปทุมธานียังไงเนาะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็บอกว่าถ้านั่งแท็กซี่นะ ก็ค่ารถประมาณสัก500กว่าบาทแหละ แต่แนะนำให้นั่งรถเมล์นะ รถเมล์สาย 125 เพราะว่ารถเมล์สาย 125 เนี่ยจะผ่านเส้นทางนั้นพอดีเลยนะคะ อาจารย์นิวตันก็บอกว่าขอบคุณมากค่ะ แปลความฝันแบบนี้นะคะ ก็คือว่าก็มีผู้หญิงคนเนี้ยที่เขารู้เส้นทางก็แสดงว่าถ้าเอาเลข1มาบวกเลข2เนี่ยก็จะเป็นเลข3แล้วก็เอามารวมกับ35ก็เป็น35ก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้อายุ35นะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้มีความรู้มีความอย่างรู้ว่าค่ารถ ที่จะไปปทุมธานีเนี่ยถ้านั่งรถแท็กซี่เนี่ยจะแพงมากเลยก็คือ500กว่าบาท แต่ถ้านั่งรถประจำทาง ก็ ไม่แพงนะคะ แต่ต้องนั่งรถ125นะคะ สาย125ก็หมายความว่าที่พูดกันเนี่ยก็คือเหมือนแบบปลายทางแล้วนะคะ ปลายทางแต่เรายังไม่รู้ว่าต้นทางมันคืออะไรในฝันเนี่ยเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าปลายทางนะคะ เราอยากจะรู้ว่าต้นทางมันคืออะไรก็คือ ในฝันยังบอกว่าต้นทางที่จะไปปทุมธานีเนี่ย คือเราไม่รู้หรอกว่าตรงเนี้ยจังหวัดอะไรแต่ เราจะไปปทุมธานีก็คือไปปลายทางนะคะ ตอนนี้ก็เรารู้แต่ว่าเรารู้ต้นทางนะคะ รู้ต้นทางก็เป็นสำนวนไทยก็คือต้นสายปลายเหตุนะคะ เรารู้ต้นสายนะคะ แต่เรายังไม่รู้ว่าปลาย เหตุเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็คือว่า ถ้าขึ้นรถเมล์สาย125เนี่ยเราก็จะไปโน่นไปถึงปทุมธานีเหมือนกันเลยนะคะ แต่ถ้า นั่งแท็กซี่เนี่ยโอ้เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยต้อง500กว่าบาทนะคะ แล้วทีนี้พอต้นสายปุ๊บก็ต้องเป็น อาจจะสื่อไปถึงเรื่องของสายบัว สายบัวก็คือต้นสายบัวนะคะสายบัวก็ต้องอยู่ในน้ำนะคะ เรารู้ได้ยังไงก็คือว่าปทุมธานีปทุมก็แปลว่าดอกบัวนะคะ ถ้าบอกดอกบัวปุ๊บอ้าวเขาอาจจะหมายถึงวังสะปทุม แล้ววังสะปทุมใครอยู่ล่ะก็ต้องพระเทพใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ ในสระเนี่ยก็ต้องมีดอกบัวในดอกบัวเนี่ยก็ต้องมีสายบัวใช่ไหมคะ แล้วสายบัวเกิดยังไงล่ะ สายบัวก็ต้องเกิดจากน้ำ แล้วน้ำเกิดยังไงล่ะ น้ำก็มาจาก โน่นเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เลยนะคะ พระองค์ทรงให้กำเนิดเกี่ยวกับการชลประทานนะคะ ตั้งแต่พ.ศ. 2431 ก็คือมีการจ้างบริษัทเอกชนนะคะ ให้ดำเนินการเกี่ยวกับ สัมปทานชลประทานนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น ก็เอาจริงจังก็คือรัชกาลที่5เนี่ยเป็นผู้ริเริ่มเรื่องของระบบน้ำเรื่องของระบบชลประทาน ส่วน ถัดมาก็คือจะเป็นรัชกาลที่6นะคะ ที่ทรง จัดให้เขาเรียกว่าโปรดเกล้าจัดให้มีการสร้างเขื่อนพระราม 6 ซึ่งเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ของประเทศไทยเป็นเขื่อนแห่งแรกเลยนะคะ ที่พระราม 6 นะคะ และถ้าฝันเนี้ยเขาบอกว่าอาจจะหมายถึงวังสระปทุมก็คือ พระเทพนะคะกรมสมเด็จพระเทพนะคะ พระองค์ ประสูติวันที่ 2 เมษายน 2498 แล้วรู้ได้ไงว่า เขาหมายถึงกรมสมเด็จพระเทพก็เนื่องจากว่ารถสาย รถเมย์เมก็คือเมษานะคะ วันที่ 2 เมษาเนี่ย วันประสูติของกรมสมเด็จพระเทพ 2 เมษายน 2498 พระชนมายุ 65 นะคะ ก็คือว่า เลขที่น่าสนใจ หรือว่าเขา จะหมายถึง ให้เราไปนู่นไป 6 ไป 5 เนื่องจากว่าน้ำต้นน้ำก็คือรัชกาลที่ 5 แล้วก็รัชกาลที่ 6 นะคะ แล้วกรมสมเด็จพระเทพก็คืออยู่ที่วังสระปทุมเนี่ยพระชนมายุ 65 พรรษา แล้วทีนี้เมก็คือว่าเป็นรถเมนะคะ อาจจะหมายถึงวันที่ 2 เมษาไงคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือเลขที่น่าสนใจก็คือ 856 และ 8 มาจากไหนล่ะ 8 มาจาก คำว่าชลประทาน ชลประทานก็คือเลข 8 นะคะ แล้วทีนี้ เลขที่น่าสำคัญเลขที่น่าสนใจก็คือเลข 22 มีนาคมนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันน้ำโลกแล้วก็วันอนุรักษ์น้ำโลกนะคะ เนื่องจากว่าสหประชาชาติเนี่ยมีความให้ความเห็นชอบเกี่ยวกับว่า ในที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติให้ความสำคัญกับวันน้ำเนื่องจากว่าน้ำจืดขาดแคลนมากๆเลย ในปีที่มีการประชุมกันนะคะ ก็เลยทำให้ สหประชาชาติเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องน้ำก็กำหนดให้วันที่ 22 มีนาของทุกปีเนี่ยเป็นวันน้ำโลกนะคะ แล้วก็เป็นวันอนุรักษ์น้ำนะคะ วันอนุรักษ์น้ำโลกนะคะกับวันที่ 22 ดังนั้นฝันเนี้ยอาจจะหมายถึงเรื่องของการ หาต้นสายปลายเหตุของเรื่องนะคะ ก็คือ วังสระปทุมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดร.แต๋วให้น้ำหนักไปที่เลข 856 856 แล้วก็ข้างล่างคือ 22 นะคะ 22 เท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ